ต้องแบบนี้แหละ
นี่ไงลูกแกไปแล้วนะ
ให้เด็กมีเขา
ดูพงผมพี่เตยทำน้อง ดูพี่เตยทำน้อง
หนูมาแล้ว
ในรูปติดพี่มิ้วนะ มิ้ว ต้องทำตาม
ดู น้องมีแกะสองแกะนะ
แต่เก่งนะถือว่าฝึกมาดีมากตามเจ้าของตลอด ถ้าเป็นหมากูแล้วก็ไปอย่างนี้แล้วกัน นู่น
ปะคะตุลา
เดินเล่นกับพี่ปอยพี่เตยพี่โหน่งตอนเย็น
มีอังโล่ไว้แล้วอยู่บนหัวต้องห่วง มีเครื่องของอะไร ต้องให้เครื่องของหล่ออะ
ไม่ต้องแวะ
โอ้เก่งจังเลย
เจอของอีกแล้วใช้งวงเก่งนะวันเนี้ย
โอ้เก่งจังเลยโอ้ยได้มาด้วยนะ
โลกมีแดงถึงเยอะเลย ต้องสองใบ
ป้ามิว มาเร็ว ดันขึ้นเนินไหม
หล่อจริงเลย มีผ้าพันคอเนี่ยหล่อจริงเลย หล่อที่สุดเลย โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้แต่ก็เดินไกลขึ้นเยอะนะเนี่ย ถึงว่าทำไมแข็งแรงแล้ว สุดยอดไปเลยอ่ะ หลับสบายคืนนี้
ไปถึงก็ หลับเลย
หลับเลย
หัวหน้าไม่อยู่นั้น
เอ็นดูมากเลย
มันเป็นแค่ไง เต็มที่เลย
โอ้ยสนุก โอ้ยสนุก สนุกมากเลยเล่นดิน
อาบห้องอาบมาเนี่ยแบบเนี้ย
เอาผ้าอาบไหมเอาผ้าอาบไหม
โอ้ยดู เท้ามีแต่ฝุ่นดินแล้วอะ
ผ้าตอนยอนเนี่ย ผ้าพันคอด้วยสิ
ผ้าพันคอสิผ้าพันคอน่ะ
ผ้าพันคอสิ
โอ้ยตุลาสนุกตุลา
ก็หนูไม่
เอาผ้า
สนุก
รอ
พันคอ
โอ้ยงวงก็เลอะเอา
หนูก็คน
เดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่รอ
เข้าปาก
โอ้โห
โอ้ยผ้าเลอะหมดละ
น่ารักชิปุ้งเลย
ไม่เอาลูกไม่เอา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 
เดินเลี่ยงเดินเลี่ยง
เดินเลี่ยงเดินหนีเดินหนี เด็กอะไรไม่ยอมล้างขาเนี่ย เอาแล้วเอา เดี๋ยวน้ำตกเนี่ยเหมือนน้ำตกเมื่อกี้แล้วเอาแล้วเอา หนูไม่ให้น้องจกทำไมไม่ให้น้องจกอะน้องอยากจกหน่อยนึงไม่ได้หรอ
เป่าเลยลูกเป่า
อยู่บ้านทำไหม ระหว่างรอคุณชายไปทำความสะอาด
แล้วเองไม่ถามคนที่ทำให้อะ
สารพัดท่า
ถ้าไม่อยากถามเดี๋ยวข้าดูให้ข้าดูได้ในระบบ ว้าย โอ้ย
น่ารักชิบปุ้งเลย
อาบน้ำเรียบร้อย
หล่อลื่นหล่อลื่น
ทาออยล์เรียบร้อย
โอ้ยคนมันหล่อพี่หน่องดูสิ
ท่าอะไรก็ไม่รู้ ทำตัวน่าเอ็นดูนะตุลา
นะ
ได้ไหม
อ่ะอีก100กินได้หมดแล้ว
ให้หัวหน้าทำห้องน้ำใหญ่ๆให้ตุลาเลยไหม
หัวหน้าได้ยินไหมคะ
ให้หัวหน้าทำ
อย่ามาท นิ้วบอกว่าไม่ไหวแล้ว
น้ำใหญ่ๆ
ห้องน้ำใหญ่ๆตุลาจะได้นอนกิ้งได้ไหมดีไหม
เอาอ่างจา
แก้มา
กุชชี่ด้วย
เอาอ่างจากกุชชี่ไปล้อม นี่น้องกินอะไร